สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ๋าคันยายไพศรีตอบคอมเมนต์ช้ากะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าแต่ว่ากะมาย้อนหลังตอบให้ทุกคนเนาะจ้าพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้แนวทางของแอดมิดวาสันจ้าเพิ่นว่าเด่นบนสามตัวมาตัววาสันจ้างวดที่แล้ว แปดเก้าศูนย์มาตัวเขาเก่าเนาะจ้าออกห้าเก้าเจ็ดเนาะจ้างวดนี้หนึ่งสองสามจ้าพี่น้องจ้ามาตัวใดตัวหนึ่งข้างถึงว่าสันจ้าพี่น้องกาพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางแลนข้างเทิงสามโตมาโตว่าสันจากแนวทางของแอดมิดเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าสูตรสูตรสองว่าสันแรงข้างเทิงสูตรสองว่าสันงวดที่แล้วให้ห้าเนาะจ้าพี่น้องออกหาลักร้อยเนาะจ้าห้าเก้าเจ็ดว่าสันงวดนี้หาคือเก่าจ้าพี่น้องไม่รู้ว่าจะมาหลักร้อยหรือหลักสิบหลักหน่วยเนาะจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เพิ่นบอกว่า คนเหนือดวงเนาะจ้าสิทธิ์มีครูคนเหนือดวงข้างเทิงว่าสันจ้าพี่น้องเพิ่นว่าห้าสามแปด สองตัวสามแปด แปดสาม ห้าสาม สามห้า แปดห้า ห้าแปดข้างล่างเจ็ดสาม สามเจ็ดว่าสันจากแนวทางคนเหนือดวงว่าสันเนาะจ้าพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางของ เพิ่นบอกว่าคนใจรักว่าสันจ้าพี่น้องเพิ่นว่าแนวทางของแอดคนใจรักเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นให้มากกะมี เก้าหกสาม เก้าสามหนึ่ง เก้าหกแปด เก้าสามเจ็ด เก้าสามแปด ศูนย์หกสาม ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์หกแปด ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามแปด สองตัวเทิงเพิ่นกะสามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด สามหก สามเก้า หกแปด หกหนึ่ง และเก้าหนึ่งว่าสันจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่าข้างล่างเพิ่นเจ็ดสาม ห้าสาม หกสาม แปดห้า เก้าห้าหกเจ็ดว่าสันจ้าพี่น้องจากแนวทางของคนใจรักผู้ใดติดตามแนวทางคนใจรักแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางแอดสตางค์เพิ่นจับคู่มาให้เนาะจ้างวดที่แล้วจับได้ห้าเจ็ดตรงๆสองตัวล่างว่าสันจ้าเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นจับมาให้เนาะจ้าแอดสตางค์เพิ่นจับมามีสามห้า สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดสาม เจ็ดห้าและเจ็ดเก้าพี่น้องจ้าลองเบิ่งสูตรนี้จ้าพี่น้องล่างตรงๆว่าสันเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เพิ่นบอกว่าหนึ่งมีนาว่าสันจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาสามตัว เจ็ดห้าสี่ หกแปดหนึ่ง ห้าแปดสี่ สามแปดแปด สองตัวข้างเทิงกับข้างล่างห้าสี่ แปดสี่ แปดหนึ่งและสี่หนึ่งล่างเน้นๆว่าสันจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเดินดีร้อยสิบว่าสันจ้าเพิ่นว่าของพี่ใหญ่ว่าสันเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้ ห้าเก้าเจ็ดเลยเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เพิ่นจับมาให้เลยเนาะจ้าคู่โต๊ดเพิ่นคือสามหกว่าสันจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยจับให้สามตัวสามหกศูนย์ สามหกหนึ่งและสามหกสองว่าสันจ้าพี่น้องจ้า พี่ใหญ่ แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้แต้มร่วมใหม่ว่าสันจ้าของแอดซับทวีคูณว่าสันจ้างวดที่แล้วศูนย์หนึ่งสาม แลนหนึ่งหลุดว่าสันจ้าพี่น้องจ้า งวดนี้แต้มร่วมใหม่ว่าสันงวดนี้เพิ่นให้สี่กับห้าว่าสันเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า ชุดเต็มเสือสั่งฟ้าว่าสันจ้าพี่น้องสองตัวแปดเจ็ด สี่เจ็ด สามเจ็ด สองเจ็ดและศูนย์เจ็ด ชุดสามตัวข้างเทิงห้าสี่เจ็ด ห้าแปดเจ็ด สามแปดเจ็ด แปดสี่เจ็ดจากแนวทางเสือสั่งฟ้าจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดปูว่าสันจ้าพี่น้องจ้าแอดปูเพิ่นบอกว่า รัฐบาลไทยหนึ่งมีนาว่าสันจ้า สามตัวสองแปดห้า สองหกห้า สองแปดหกว่าสันสองตัวก็คือแปดห้า หกห้า ห้าหกและแปดหกเม็ดเดียวสองแปดห้าและแปดห้าฉลองวันเกิดแอดปูว่าสันจ้าพี่น้องจ้ากาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าผู้ใดติดตามผลงานของแอดปูก็จวดจาดฟาดบึ้มใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้สองตัวล่างเน้นๆชุดเดียวว่าสั่นเอามาเมื่อวานเอามาให้เบิ่งเนาะจ้าเพิ่นเน้นชุดเดียวมาว่าสั่นจ้าเลขเด่นคำนวณว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางเจาะเลขเด่นก็ขอขอบคุณแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าเจาะเลขเด่นเพิ่นให้มาจ้าพี่น้องจ้าเม็ดเดียวแขนๆแปดห้า ห้าแปดข้างล่างว่าสั่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้สองตัวเทิงสูตรใหม่ของคุณชายว่าสั่นจ้าพี่น้อง ชุด เก้าชุดบนล่างว่าสั่นหนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งหก สามเก้า สามสอง สามหก ห้าเก้า ห้าสองและห้าหกจากแนวทางคุณชายว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางขันมักกะจวดจาดใดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า สายล็อกวงในว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสายล็อกวงในเพิ่นให้มาก็มีหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สองสี่ แปดสี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หกสอง และหกแปดจากแนวทางสายล็อกวงในบนล่างนำเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้าอันนี้สอสอดาวเด่นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า หนึ่งมีนาว่าซั่นเนาะจ้าเด่นสามกับห้าว่าซั่นเนาะสองตัวเพิ่นก็มีว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาศูนย์สาม สามห้า สามแปด แปดห้า เจ็ดสาม เก้าสาม สามตัวเทิงเพิ่นกะเก้าศูนย์สาม เก้าสามแปด สามแปดห้า และสี่เจ็ดสามข้างล่างเด่นห้าสามเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นจับมาให้สองตัวนะจ้าก็มีสามห้า สามหก แปดห้า แปดหก แปดห้า หกห้า เก้าสาม และเก้าหกขอโทษจ้าห้าแปดบ่แม่นแปดห้าเนาะจ้าจากแนวทางของอาจารย์บุญญาพรว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเลขตารางเพิ่นก็มีสาม แปดห้า เก้าหกว่าซั่นลองจับเบิ่งจ้าพี่น้องเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า เจ พี สองตัวเทิงสูตรหาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า งวดที่แล้วหนึ่งกับเก้ามาตัวว่าซั่นเขาเก้าเนาะจ้าเนาะออกเก้าเจ็ดงวดนี้แปดกับหนึ่งมาตัวว่าซั่นจากแนวทางเด่นบน เจ พี สูตรหาว่าซั่นเนาะจ้า อันนี้สูตรหนึ่งจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วสองกับเจ็ดว่าซั่นเขาเจ็ดหลักหน่วยเนาะจ้างวดนี้สามกับแปดว่าซั่นจ้าพี่น้องชนกันอยู่ที่แปดเนาะจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของ แอท เจ พี ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องกะขอโทษขออภัยที่บ่ได้เอามาติดกันให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าพี่น้องจ้าแอดแพนแพนพารวยว่าซั่นจ้าผู้ใดรอชุดสามตัวบนตรงๆงวดที่แล้วเขาให้ข้างล่างออกข้างเทิงเนาะจ้าให้เจ็ดเก้าแต่ว่าเพิ่นเด่นเจ็ดของเพิ่นเข้าเนาะจ้า เพิ่นให้มาเด่นเจ็ดกับห้าว่าซั่นเขาคู่โตดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาตามต่อจ้าหนึ่งมีนาเนาะจ้าสามตัวบนตรงๆแอดแพนแพนของแท้บ่ต้องถามว่าจริงหรือปลอมของแท้จ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นสองกับแปดฟันสองเนาะจ้าสามตัว สองแปดหกสองตัวหกแปดสองแปดและสองหกข้างเทิงอย่างเดียวยังบ่มีข้างล่างมาเนาะจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของแอดแพนแพนพารวยว่าซั่นเนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขผู้สุขคนเนาะจ้าว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าเนาะก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า